สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อค่ะ ก๊วยเตี๋ยวเส้นบุกนะคะก๊วยเตี๋ยวเครื่องในงัวพี่น้อง อารมณ์อยากเครื่องในงัวนี่ใส่เส้นบุกถุงหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่หอมเจียวนี่ ก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัวเส้นบุก ป๊าดใหม่ๆห่อนๆพี่น้องจ้า บ่เว้าหลายยายห่างเด้อจ้า จวดกันไปเลยจ้ามาเด้อมาเด้อ มาเด้อจ้า <coughs> โอ้ยทั้งไอทั้งจามทั้งหวัดทั้งน้ำมูก อากาศพี่บาพี่บอยอหย่างเมื่อบ้านนี่ฝนตกฝนตกมาพร้อมหิมะมื้อนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยง กลับนำบ่ทันพี่น้อง อืม เส้นบุกพี่น้อง ไม่มีแป้งนะมีแต่ไฟเบอร์อย่างเดียวเท่านั้น อืม ห่อนแบบได้ใจ แบบว่ามื้อนี้นะ ต้มเครื่องในก็อยาก ก๋วยเตี๋ยวก็อยากเอามันร่วมกันดีละซะ ซื้อเครื่องในเขาเขาหั่นมึงดูตอน ตอนนี้พออีแม่ ขออภัยพี่น้องยำบ่ขาด ขนาดเอามาต้มเจ้าของโดนแล้วก็ยังบ่เปื่อยอยู่ แต่ว่ามันหักแซ่บแซ่บเด้ แบบว่าข้าวต้มบ่มีกลิ่นข้าวต้มดี อืม ข้าเจ้า <coughs> เนื้อนี่เครื่อง เครื่องในดีเด้อพี่น้องคันต้มบ่เป็นกินบ่ได้เด้อเอาเข้าปากบ่ได้เลยเหม็นสาบ เครื่องในนี่ตัวสำคัญ โอ้ย ล้างบ่เกลี้ยงก็เฮ็ดกินบ่ได้เด้ มันแหยะ โอ้ยแซ่บ มาเด้อพี่น้อง เลียๆเลียๆหลุด โอ้ย แซ่บแซ่บ เส้นบุกกินได้หลาย บ่อ้วนบ่มีแป้ง มีแต่ไฟเบอร์แต่ว่านี่ห่อเดียวก็บักหลายหนึ่ง หอมเจียวนี่เข้ากันขนาดเลยพี่น้อง เผ็ดสถานจิต สามสิบกีบ ส่วนมากสิมีแต่สามสิบกีบปอดตับแม่น้อยกินไปหมดแล้ว อืม เพราะว่าถุงหนึ่งเขาป่นกันมาเนาะแม่น้อยเลือกเอาไปเฮ็ดกอม อืม อมความร้อนคักแน่ น้ำกระเจี๊ยบค่ะ ดีมากได้สรรพคุณดีมาก บ้านเฮาถุงละสามสิบสี่สิบเนาะ ซื้อของสวีเดนแพงแพง ของแม่น้อยเอามาแต่เมืองไทยทิ้งไว้อยู่หลังบ้านค้นหาได้สองถุง เอามาต้มเนี่ย บ้านนี้ก็สั่งของสวีเดนมานำพร้อม สุดยอดสุดยอด โอ้ย ทั้งกินทั้งข้าง <laughs> ทั้งกินทั้งข้าง โอ้ย ถ้าบ่ฮ้อนก็บ่แซ่บเด้อ ต้องฮ้อนๆแบบนี้ ต้มเครื่องในน่ะ จุแจ่วขมนะพี่น้องเนาะ เครื่องใน พี่น้องก็ยำบ่ได้ใหญ่หลาย ใหญ่หลายก็ยำบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่ง เออตอนซ้ำนี่ก็ไคแน่ อืม ตอนโพดตอนโพ เลีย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 หลุด อืม โรงฆ่าอยู่นี่นะเขาเจ้าบ่กินเครื่องในเด้โรงฆ่าเนื้อ แบบ เป็นพวกสามสิบกีบปอดอิหยังซี้ แต่เลือดน่ะเขาเจ้าเขาเจ้ากินอยู่เพราะว่าเลือด เลือดงัวเลือดหมูมีขายค่ะ ในห้าง ในห้างฝรั่ง อยู่ในช่องแช่แข็งเด้อ ผู้ใดอยากได้เลือดงัวเลือดหมู อันนี้คนไทยเขาเจ้าได้มาแต่โรงฆ่าเอามาขาย เจ้าน่าสิมีหมู่มีพวกหรือว่าลูกผัวเฮ็ดงานในหั้นคือ เสือฮ้องไห้ลางเทื่องามงาม ยามเขาขายเฮาสั่งบ่ได้ญ้อนหยัง ตู้แช่เฮามันน้อยพี่น้อง ถ้าหาตอนน้อยเออนี่ ตู้แช่เฮามันน้อย ใส่บ่ได้ คันเฮาสั่งแบบว่า เฮาสั่งแบบว่า หน่อยสั่งแค่เสือฮ้องไห้จั่งซี้มันก็บ่คุ้มค่าส่งเนาะคันเฮาสั่งหลายมันจั่งสิคุ้ม อืม ถ้าหาตอนน้อยๆสดก่อนบัด อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยสมใจอยาก กินต่อหลังไมค์ก่อนพี่น้อง ได้รักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายจ้ะโอ้ยทั้งเลิก